ลดพุงทันทีแค่ทำตามนี้ สำหรับคนอายุมากกว่า 50 นะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันกับหมอซันหมอฝังเข็มครับคลิปนี้ครับหมอจะแนะนำวิธีการที่คุณจะลดพุงได้ทันทีครับแค่คุณทำตามนี้ครับแต่ในวงเล็บครับเหมาะสำหรับคนที่อายุมากกว่า 50 ปีนะครับนะคนที่เป็นผู้สูงอายุครับคนที่ไม่ได้อยากจะออกกำลังกายครับคนที่ไม่สามารถจะออกกำลังกายได้เอาที่ปวดคงปวดเข่าปวดหลังและคุณต้องการที่จะทำให้ตัวเองผอมลงซึ่งคุณรู้อยู่แล้วครับว่าคุณได้คุณผอมลงคุณจะเป็นช่วยหนึ่งทำให้คุณช่วยในการลดอาการปวดได้ แล้ววันนี้ครับหมอซันเราจะมาแบ่งปันคลิปนี้ให้คุณเข้าใจหลักการที่คุณจะสามารถทำได้โดยที่คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกาย โอเคนะถ้าเข้าไปแล้วขอหัวใจมาดูครับเช่นเคยครับเพื่อเป็นการที่คุณพลาดคลิปดีๆครับสำหรับใครที่ช่องของ YouTube คุณสามารถกดติดตามได้ที่หมอซันหมอฝังเข็มครับสำหรับใครของ Facebook คุณสามารถกดติดตามได้ที่ดร.ซันหรือหมอซันนะครับโอเค เรื่องนี้อยู่ว่าครับจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้จะมาเกี่ยวกับเรื่องของเชี่ยวชาญในเรื่องการลดความอ้วนหรอกครับแต่ว่ามันเป็นหลักการที่ทางการแพทย์ส่วนใหญ่เขาใช้กันแล้ววันนี้ครับหมอได้มีโอกาสได้แบ่งปันคนไข้คนหนึ่งครับที่เป็นปัญหาเรื่องการปวดหลังทับเส้นประสาทคนไข้อายุน้ำหนักอายุประมาณ60ปีครับน้ำหนักประมาณ8-90 กิโลครับนะผมรักษาการปวดสะโพกร้าวลงขาปวดหลังลงขาเขาอาการดีขึ้นแต่สิ่งที่เขาต้องมาทำข้อหนึ่งที่เป็นใจเสี่ยงนั่นคือการลดน้ำหนัก ทีนี้เขาก็บอกกับหมอซันครับว่าคุณหมอ มันลดไม่ได้อายุมันเยอะแล้วกำลังกายไม่ได้ออกเนี่ยตอนนี้กินแค่ผักต้มกินแค่ แบบกำลังกายแบบกินแค่ผักต้มเบื่อก็เบื่อผมก็เลยถามครับว่าคนไข้กินข้าวตอนกี่โมง นะข้าวเช้าตอนกี่โมงข้าวเที่ยงตอนกี่โมงข้าวเย็นตอนกี่โมงนะแล้วถามว่าอาหารที่กินมีลักษณะอย่างไรเขาบอกเป็นข้าวต้มนิดๆหน่อยๆอ่ะเนี่ยมันก็เลยแบบมันก็ไม่เห็นจะลดเลยก็พยายามจะลดแล้วเนี่ยมันก็ไม่เห็นจะลดเลย สิ่งที่หมอซันจะบอกครับ มีอยู่2ประเด็นประเด็นแรกคุณต้องรู้ก่อนว่าระบบการทำงานของร่างกายเนี่ยมันทำยังไงเพื่อให้คุณได้เกิดภาวะอ้วนหรือภาวะมีพุงเกิดขึ้น โอเคอันที่2ครับผมจะมาบอกวิธีการและวิธีคุณจะแก้เกมวิธีทำให้คุณเกิดภาวะไอ้พุงที่มันให้มันยุบลงไปโดยที่เข้าใจภาวะที่1ก่อนครับว่ากลไกทำไง อ่ะเบื้องต้นทุกคนฟังหมอซันไปช้าๆนะครับเวลาคุณกินข้าวครับลองนึกภาพตามนะเวลาคุณกินข้าวน้ำตาลคุณสูงขึ้นถูกไหมฮะน้ำตาลคุณสูงขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นครับคุณจะมีภาวะอินซูลินหลั่ง ร่างกายเกิดการอินซูลินเป็นฮอร์โมนตัวหนึ่งครับที่ออกมาจากตับอ่อนไอ้เจ้าฮอร์โมนตัวนี้ครับมันจะไปเก็บน้ำตาลของคุณนะฮะวิธีการเก็บน้ำตาลของมันก็คือเก็บเข้าไปในเซลล์อะไรก็ว่ากันไปนะส่วนเกินของน้ำตาลที่มันเก็บไม่ได้ครับมันจะไปอยู่เป็นเปลี่ยนแปลงรูปครับเป็นลักษณะชื่อว่าไกลโคเจนครับไกลโคเจนไปสะสมที่ไหนครับไปสะสมที่ตับและกล้ามเนื้อ นึกภาพไหมฮะในการเป็นตับกล้ามเนื้อแต่ถ้าคุณกินข้าวหรือกินคาร์โบไฮเดรตกินน้ำตาลที่มันมากเกินไปไอ้น้ำตาลที่มันเกิดขึ้นมากเกินไปนี้ไอ้เจ้าไกลโคเจนมันไม่สามารถที่จะเก็บได้ทั้งร่างกายถูกไหมมันก็เลยเปลี่ยนเป็น fat ครับหรือเป็นไขมัน ไอ้ fat นะไปอยู่ที่ไหนครับมันก็จะไปสะสมตามตำแหน่งร่างกายเอาง่ายที่สุดครับมันไปสะสมที่พุงของคุณถูกไหมหน้าท้องของคุณคุณมีท้องใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้นน้ำหนักมากขึ้นไปสะสมที่สะโพกของคุณถูกไหมนะก้นใหญ่ขึ้นอะไรก็ว่ากันไปนะเพราะว่ามันไปเก็บสะสมเพราะว่าน้ำตาลสิ่งที่คุณกินมันเกินจนมากเกินไป นึกภาพปะเพราะฉะนั้นนี่ฮะนี่คือประเด็นที่สำคัญคือมันเก็บมากเกินไปแต่ปัจจุบันนี้ครับหลายๆคนครับตอนนี้มันมีงานวิจัยออกมาแล้วครับว่าถ้าคุณสามารถหยุดการกินอาหาร หรือกินคาร์โบไฮเดรตมากเกินกว่า12ชั่วโมง มันสามารถที่จะเอาไอ้ fat นี้มาไปเจาะเลือดและเจอเป็นลักษณะของคีโตนเจ้าคีโตนเนี้ยมันมาจาก fat เอาง่ายๆสมมุติเอาผมเปรียบเทียบสั้นๆเลยนะ เวลาคุณกินข้าว คุณกินพลังงานเข้าไปร่างกายเอาพลังงานออกมาใช้แต่เมื่อไหร่ที่คุณไม่กินข้าวร่างกายมันต้องการสมองเราต้องการพลังงานอยู่แล้วถูกป่ะแต่ถ้าคุณไม่กินเข้าไปมันก็ต้องไปเอาของเก่าที่คุณสะสมออกมาใช้ ถูกไหมแล้วเขาไปเจาะเลือดแล้วเจอเป็นคีโตนซึ่งคีโตนเวลาออกมันออกมาจาก fat หรือมาจากไขมันซึ่งสะสมตามร่างกายของคุณ ดังนั้นครับ ถ้าคุณหยุดกินเกิน12ชั่วโมงเขาบอกว่าจะเจอคีโตนนี้เยอะ และสมมติถ้าคุณหยุดกินเกินมากกว่า12ชั่วโมงล่ะ ถ้าคุณหยุดกินมากกว่า12ชั่วโมงล่ะไอ้เจ้า fat นี้มันก็จะออกมาเยอะ น้ำหนักคุณก็จะลดลงน้ำหนักคุณก็จะลดลงได้ นึกภาพปะกลับไปถามที่คุณป้าเขาถามป้ากินข้าวตอนป้ากินข้าวเย็นตอนประมาณทุ่มหนึ่งนะแล้วป้ากินข้าวเช้าตอนประมาณสักตอนประมาณ 7 โมงเช้าประมาณเนี้ยนะซึ่งถ้าดูจากเวลาเนี่ยมันก็โอเคเนาะผมก็ถามว่าหลังจากทุ่มหนึ่งป้ากินอะไรไหมป้าเขาบอกว่าก็อาจจะมีผลไม้บ้าง ถ้าผลไม้มีน้ำตาลไหมครับ มีน้ำตาลอยู่แล้วโดยส่วนใหญ่ผลไม้จะมีน้ำตาลส่วนกว่ามันจะมีส่วนประกอบของแป้งอยู่แล้วนึกภาพว่าแป้งเวลาคุณกินกลางคืนคุณได้ใช้ไหมไม่ได้ใช้มันก็เก็บไปสะสมส่วนเกินก็จะเป็นไขมันอยู่แล้ว นึกภาพปะเพราะฉะนั้น เอาจริงๆกับผมอ่ะเอาผมเอาตัวผมเองเลยผมกินข้าวเนี่ยผมกินข้าว3มื้อ เช้ากลางวันเย็นแค่นั้นระหว่างมื้อผมไม่มี คุณป้ามีระหว่างมื้อ ทุกครั้งที่มีระหว่างมื้ออินซูลิน first น้ำตาลขึ้นไม่ใช่น้ำตาลขึ้นน้ำตาลขึ้นอินซูลินเข้ามาช่วยให้น้ำตาลลง ถูกไหมพอน้ำตาลลงเสร็จแล้วมันเกินอ่ะร่างกายไม่ต้องเอามาใช้พลังงานเพราะคุณอะไรเดินก็ได้น้อยออกกำลังกายก็น้อย มันระบบเผาผลาญมันสู้คนที่เป็นวัยรุ่นไม่ได้คุณลองสังเกตดิวัยรุ่นมันกินบุฟเฟ่กินโอ้กินนู่นนี่นั่นนู่นนั่นกินอาหาร junk food ทำไมเขาไม่อ้วนแต่ทำไมคนที่อายุเยอะกินนิดกินหน่อยแล้วมันอ้วนเพราะอะไร เพราะระบบเผาผลาญเราอะไม่ได้สู้เขา ภาษาอังกฤษเรื่องเมตาบอลิซึมของเรามันไม่ได้สู้กับคนที่เป็นภาวะวัยรุ่น นึกภาพไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอาศัยหลักการกินแค่นั้นแหละให้มันเอาของเก่าที่มันสะสมตามร่างกายที่มันมากจนเกินไปหรือเจ้าแฟตเนี่ยหรือเจ้าไขมันเนี่ยมันออกมา ซึ่งวิธีการก็คือว่าคุณต้องหยุดการกินอาหารให้มากที่สุด นึกภาพปะ อย่างที่ทุกคนวันนี้เห็นเวลาหลายคนเขาเอามาทำเกี่ยวกับคนที่ไปลดน้ำหนักนะนี่ผมเอา apply จากเขามาใช้นะเขาจะใช้ว่า IF ได้ยินไหมเคยได้ยินบ้าง IF ถ้าใครเคยได้ยินพิมพ์มา IF มาฮะหรือ intermittent fasting คือหมายถึงว่าเขาจะหยุดเวลาในการกินให้มันนานขึ้นและช่วงเวลาในการไม่ใช่หยุดเวลาการไม่กินให้มันนานขึ้นพูดผิดแต่เวลาการกินให้มันสั้นลง ยิ่งคุณทำเกินมากกว่า12ชั่วโมงเป็น13ชั่วโมง14ชั่วโมง15ชั่วโมงหรือเป็นถึง16ชั่วโมงแบบนี้เป็นต้น มันจะไปหยิบเจ้าไขมันส่วนเกินออกมานี้ออกมาใช้มาก นึกภาพไหมครับทุกคน นึกภาพไหมทุกคนเพราะฉะนั้นอ่ะกลับไปที่ป้าป้าเขาก็บอกสมมติชื่อป้าเอแล้วกันป้าเอก็บอกว่าผมป้าเอบอกว่าถ้าอย่างนั้นน่ะถ้าไม่กินน่ะแล้วเป็นเบาหวานอยู่ด้วยทำไงอ่ะน้ำตาลมันก็ต่ำสิผมบอกว่าไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับทุกคนครับให้ลดลงครับในช่วงแรกของการกินในการปรับเราไม่จำเป็นต้องแบบไปกระชากผลไม้ออกนึกภาพปะเราไม่ได้แบบถึงก็หยุดกินคนส่วนใหญ่ชอบไปแก้วิธีการกินโดยคือไม่กินแล้วมาไม่กินแล้วคุณเป็นเบาหวานน้ำตาลคุณตก พอน้ำตาลตกก็ต้องฉีดน้ำตาลเข้าไปกินเยอะเข้าไปน้ำตาลก็เฟ้ออีกทีนี้น้ำตาลมันก็แกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแกว่งลงแกว่งขึ้นแบบนี้มันทำให้มันไม่จบสักทีทำให้มันไม่หายสักทีแต่ถ้าสมมติว่าเราแค่เบรก สมมติผลไม้ปกติกินแล้วระหว่างมื้อสมมติระหว่างมื้อหรือก่อนกลางคืนกินมะม่วงสมมตินะกิน2ลูกอาจจะกินเหลือลูกนึงเหลือครึ่งลูกแบบนี้เป็นต้นแล้วค่อยๆถอยออกแล้วร่างกายครับจะเกิดการปรับตัวได้เองโดยอัตโนมัติ นึกภาพปะ แล้วเท่านั้นไม่พอครับเวลาคุณเหมือนจะคุณยิงปืนนัดเดียวจะได้นก3ตัวเลย เพราะอะไรนอกจากพุงคุณยุบนี่คือสิ่งที่ผมบอกพูดกับป้าเอนะพุงยุบเพราะว่าไปเอาไขมันออกมาใช้ถูกไหม ป้าเอ ปวดจะลดลงด้วยเพราะปวดเป็นอันหนึ่งทำให้เกิดมีปัญหาเรื่องการเป็นหลังทับเส้นและทำให้มีปัญหาเรื่องปวดสะโพกร้าวลงขา ถูกป่ะอันที่3ป้าเอเป็นเบาหวานน้ำตาลในของน้ำเลือดของป้าก็จะลดลงได้อีกด้วย
อ๋อเป็นไรมาลูก
เห็นไหม ยิงปืนนัดเดียวได้นก3ตัวเพียงแค่อะไรครับเพียงแค่คุณเว้นระยะของการที่คุณกินข้าวให้มันนานขึ้น คือคุณไม่กินนานขึ้นน่ะปรับมื้อการกินของคุณน่ะ อย่างน้อยคือต้องเกิน12ชั่วโมง และดีที่สุดไม่ควรจะมีอะไรระหว่างมื้อ ให้น้ำตาลมันลงไดอะล็อกอินซูลินมันหลั่งตามเวลาที่มันควรจะหลั่ง แต่ในช่วงแรกถ้าคุณกินเยอะอยู่คุณมีระหว่างมื้ออยู่อันนี้ไม่เป็นไรค่อยๆถอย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  และสุดท้ายอ่ะยามันต้องปรับได้เองแหละและสุดท้ายน้ำตาลในที่มันสะสมที่เป็นส่วนเกินที่คุณสะสมมาทั้งชีวิตอ่ะมันจะค่อยๆออกมาออกมาออกมา นึกภาพว่าเพราะร่างกายมันไม่ยอมให้มันขาดอยู่แล้วครับทุกคน ร่างกายมันไม่ยอมให้มันขาดอยู่แล้วมันไอ้ที่มันมีส่วนเกินมันจะดึงออกมาใช้อย่างแน่นอน และคุณจะค่อยๆลดลงน้ำพุงจะค่อยๆยุบลง โดยที่คุณไม่รู้สึกว่ามันหิวไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อย เพราะหมอซันไม่ได้บอกให้คุณไม่กิน
เป็นคนพา
แต่บอกกินตามปกติเพียงแต่เพิ่มระยะเวลาในการไม่กินที่มันนานขึ้น
ใช่
เคลียร์ไม่เคลียร์ เคลียร์ไม่เคลียร์
ใช่
อันนี้ผมเปรียบเทียบนะวัยรุ่นบางคนนะเขากินอย่างนี้นะเขากิน10โมงเขาบอกว่า IF 8แต่ว่าเขากิน10โมงใช่ไหมแล้วกินอีกที6โมงเย็น
อืม
ถูกไหมหลังจากนั้นเขาไม่กินอีกเลยกิน2มื้อถามว่าอยู่ได้ไหมอยู่ได้ในช่วงนี้ระหว่างมื้อมันก็จะไปดึง fat
ของก็ได้ของ
ออกมาใช้ อย่างเงี้ยแต่วัยรุ่นโชคดีเขาอย่างนึงเขามีระบบเผาผลาญที่ดีแต่เราใช่ไหมอายุมันมากใช่ไหมเราจะไปโอ้โหออกกำลังกายเข่าก็ปวดอีกไปวิ่งนู่นก็หลังก็ปวดอีกมันก็จะยาก
แงะอยู่
เอาแค่นี้แหละครับไปใช้ เคลียร์นะคนเพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้คุณเอาลองไปลองทำดูให้คุณเพิ่มระยะเวลาในการไม่กินที่มานานขึ้นและในระหว่างมื้อ ไม่ควรจะกินอะไรเข้าไปเสริม นะครับแต่ถ้าสมมติคุณกินอยู่ก็ลดลงแบบที่ผมบอกป้าเอว่าก็ลดผลไม้ลง และเชื่อเลยครับว่า ไม่นาน จาก1ขีด
เรื่องของเขา
จะเป็น 2ขีด3ขีดคุณจะค่อยๆลดลงเป็น1โล2โลไปเรื่อยๆโดยอัตโนมัติ
เรื่องของเขา
เคลียร์นะครับทุกคน
ไม่ใช่เรื่องของเรา
ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆหน่อยนี่ผมก็มาเป็นหลักการของการที่เขาเอาลดน้ำหนักเอามาแบ่งปันให้คนที่เป็นผู้สูงอายุหรือคนไข้ของหมอซันที่หลายๆเจอหลายๆเคสก็มาแนะนำกันเพราะมันอยู่ในหนึ่งในเสาที่หมอซันบอกถูกไหมว่าเสาหนึ่งในเรื่องของการหายปวดคือลดความเสี่ยงความเสี่ยงนี้ถ้าคุณเป็นความอ้วนก็ต้องลดลงซะ โอเคนะครับชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆให้หน่อยนะแล้วก็ฝากกดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยละกันแล้ว มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเช่นเคยครับเพื่อเป็นการให้คุณภาพคลิปดีๆครับสำหรับใครที่ชมของ YouTube คุณสามารถกด Subscribe หรือกดติดตามไปที่หมอซันหมอฝังเข็ม
ไปสิจะไป
หรือสำหรับใครที่ชม Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ดร.ซันหรือหมอซัน
มาชมทีวีเพื่อ
นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป
ไปเถอะไป
สำหรับวันนี้
แฟนหรือไป
ลดพุงไปด้วยกันครับ สวัสดีครับไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับบ๊ายบาย
จะมาอยู่นี่ทำไม